สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นประเด็นของเควิน เดอบรอยน์ครับ เรามาวิเคราะห์กันนะครับว่า ถ้าหาก เค ดี บี ตัดสินใจย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เขาจะไปไหนดี มีทีมไหนบ้างนะครับที่มีโอกาสในการที่จะคว้าตัวดาวเตะทีมชาติเบลเยียมไปร่วมทีมครับ เรื่องที่สองครับวิลเลี่ยน ตอนนี้เป็นปีกเนื้อหอมฮะหลายๆทีมต้องการที่จะได้ตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลสเปอร์มีชื่อของเอซีมิลานนะครับแล้วก็อย่างบาร์ซ่าก็เคยตกเป็นข่าวอยู่นะครับแต่ว่ามาโฟกัสกันที่อาร์เซนอลและก็สเปอร์ครับเพราะว่าเป็นสองทีมที่ล่าสุดเนี่ยวิลเลียนออกมาเปรยแล้วนะครับว่าไม่ติดขัดไม่มีปัญหาถ้าหากว่าเขาต้องเปลี่ยนสีเสื้อจากสีน้ำเงินไปสวมสีแดงของทางอาร์เซนอลไปสวมสีขาวของทางสเปอร์ไม่มีปัญหานะครับไม่สีไม่ใหม่ไม่คิดอะไรเลยนะฮะเรื่องที่สามครับโชเซ่ มูรินโญ่ตอนนี้ตามหากองกลางตัวใหม่ ว่ากันว่าเขาล็อกเป้าแล้วนะครับนั่นก็คืออีวานราคิติชครับเรามาวิเคราะห์กันในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็อย่าลืมใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งถ้าอยากจะติดตาม Eka Channel อย่างต่อเนื่องรบกวนช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดติดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในการรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel ครับคลิปนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับนั่นก็คือทางเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ใครก็ตามที่รักความสนุกชอบความตื่นเต้นอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้ผมเชื่อว่าตอบโจทย์ให้คุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอนครับเริ่มจากเรื่องของ เค ดี บี เควิน เดอบรอยน์กันครับทุกคนคงทราบดีครับว่าเขาเปรยแล้วว่าถ้าหากแมนซิตี้โดนแบนสองปีคงไม่อยู่หรอกมันนานเกินไปแต่หน้าหนึ่งปีเดี๋ยวมาว่ากันนะครับพอรับไหวอันนี้เราตีต่างกันก่อนนะครับว่าแมนซิตี้โดนแบนสองปีแล้วเควิน เดอบรอยน์ขอย้ายไม่อยู่และแมนซิตี้ขอไปอยู่กับทีมที่ตอบโจทย์มอบความต้องการให้กับเขาได้ก็คือการเป็นแชมป์รายการเมเจอร์ทั้งในลีกและการเป็นแชมป์ยุโรปฮะมีทีมไหนบ้างครับโอ้มีประมาณสัก สี่ห้า ทีมสำหรับยักษ์ใหญ่ยุโรปที่จะรออ้าแขนต้อนรับเขาอันนี้ขอตัดในลีกก่อนเลยนะฮะทั้งลิเวอร์พูลทีมอื่นๆที่เป็นอริของทางแมนซิตี้ครับเป็นไปไม่ได้ที่แมนซิตี้เนี่ยจะขายเควิน เดอบรอยน์ให้กับศัตรูของตัวเองครับดังนั้นคิดได้เลยครับว่า เค ดี บี ไปอยู่กับลีกสเปนเกาโชแล้วก็บุนเดสได้แน่นอนเอาสเปนก่อนฮะเรอัลมาดริดทุกคนคงทราบดีนะครับว่าการกลับมาทำงานของซินเนดิน ซีดานครับเรอัลมาดริดในเวอร์ชันที่สองเนี่ยของเขาไม่เหมือนเดิมยังไม่เข้าที่เข้าทางครับแน่นอนครับปัจจัยสำคัญครับก็คือการสิ้นยุคคริสเตียโนโรนัลโดพอขาดพี่โดไปเนี่ยโอ้โห เรอัลมาดริดไม่เหมือนเดิม ไปซื้อตัวเอเดนอาซามาก็ยังไม่ได้เป็นเดอะแบกยังคาดหวังแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ แกเรตเบลละไว้ในฐานที่เข้าใจอิสโก้ก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวความหวังได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับดังนั้นมันเลยทำให้ราชาชุดขาวไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่เปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่ครับ และก็แน่นอนครับตามหาตัวตายตัวแทนของลูก้าโมดริชด้วยนะครับโอเคอาจจะมีมาร์ตินโอเดนการ์ดที่จะขยับตัวเองขึ้นมาแต่ถ้าได้ที่มันเป็นเกรดพรีเมียมมากกว่านั้น ก็ไม่แน่นะครับที่ฟลอเรนติโนเปเรสและก็ซินดีนซีดานจะเลือกทางเควินเดอบรอยน์ครับถ้าหากว่ามันมีช่องว่างมันมีโอกาสในการที่จะดึงตัว และคุณลองคิดดูนะครับถ้าเรอัลมาดริดได้ เค ดี บี ไปร่วมทีมโอ้โหบอกเลยนะครับว่าโปรเจกต์ในการที่จะทวงบัลลังก์แชมป์ยุโรปกลับมาเนี่ยโอ้บอกเลยว่า พวกเขามีลุ้นยาวๆแน่ๆครับ เจ้าแห่งยุโรป สิบสาม สมัย หก ปีหลังสุดนะครับคว้าแชมป์ได้ถึง สี่ บอกเลยนะครับว่าน่ากลัวสุดๆเลยแล้วมันน่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุด อีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรราชาชุดขาวได้เลยทันทีครับ และก็แน่นอนครับว่ากันว่านะฮะ เรอัลมาดริดพยายามที่จะ มอบ หน้าที่นี้ให้กับเอเดนอาซาและติโบกุกตัวนะครับในการที่จะเป็นเอเย่นส่วนตัวเลยไปโน้มน้าวจิตใจนะครับไปพูดกล่อมไปพูด กระตุ้นให้กับ เค ดี บี ตัดสินใจมาร่วมทีมเรอัลมาดริดครับอันนี้จับตาดูให้ดีครับบอกเลยว่า น่าสนใจมากและที่สำคัญ ราชาชุดขาวมีกำลังเงินที่จะซื้อครับ นะฮะอันนี้รอดูฮะรอดูกัน ทีนี้ จากราชาชุดขาวแล้วมาดูที่บาร์เซโลนากันบ้าง บาร์ซ่าก็เช่นกันครับต้องการสร้างทีมใหม่ขึ้นมามันก็เลยตกเป็นข่าวว่าพวกเขาพร้อมที่จะปล่อยพวกอีวานวราคิติชอาร์ตูโรวิลดาวครับ คูตินโยแล้วก็อยากได้ตัวรุกเข้ามาใหม่อย่างเช่นเนมาร์ ลาตาโรมาติเนส และถ้ามีโอกาสในการดึงตัวเควิน เดอบรอยน์พวกเขาไม่พลาดแน่ อยู่ในจอมอนิเตอร์อย่างแน่นอน แล้วคุณลองคิดดูนะครับตอนนี้เนี่ย บาร์เซโลนาโอเคละเป็นเต็งแชมป์ยุโรปเนี่ยแทบทุกปีเลยแต่ไปไม่ถึงดวงดาวครับเจ็ดปีมาแล้วนะฮะเจ็ดปีมาแล้วที่บาร์ซ่า ไม่ได้แชมป์รายการยุโรปครับถือว่านานเกินไปมากนะฮะแล้วก็แน่นอนครับเมสซี่ ตอนนี้อายุก็มากขึ้นหลุยส์ ซัวเรสอายุก็มากขึ้นไม่สามารถที่เป็นเดอะแบกแบบได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยละดังนั้น เควิน เดอบรอยน์ถือว่าเป็น ตัวเลือกที่น่าสนใจมาก แล้วสไตล์แนวทาง เซนส์บอลเนี่ยบอกเลยนะครับว่า เขาคือชาบีเอร์นันเดสอิเนสตา ไกลๆได้เลยครับคือ master ในการผ่านบอลเนี่ยบอกเลยนะครับว่า เค ดี บี ไม่เป็นสองรองไปจากชาบีเอร์นันเดสแล้วก็อันเดสอิเนสตาครับและแนวทาง มันก็คือคนของบาร์เซโลนานี่แหละเพราะว่าซึมซับศาสตร์ลูกหนังของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาหลายปีแล้ว ถ้าบาร์ซ่าซื้อมาไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของการปรับตัวเขาเล่นได้ทันที แต่ปัญหา ของบาร์ซ่าก็คือ พวกเขาไม่มีสตังค์ไม่มีเงินมากพอในการที่ดึงตัวแล้ว เค ดี บี เนี่ย ถูกตั้งค่าหัวไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ แล้วบาร์ซ่าจะไปเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อตัว เค ดี บี ล่ะครับอันนี้เป็นรองทางเรอัลมาดริดทันทีครับ อ่ะจากฝั่งสเปนไปละมาดูที่อิตาลีกันบ้างอิตาลีทีมไหนล่ะอินเตอร์ไม่ใช่ละลาซิโอก็จบไปเลยโรม่าก็ไม่ใช่ละ ยูเวนตุสทีมเดียวครับ ยูเว่วางเป้าหมายตลอดครับว่าทุกๆปีนับจากนี้ต้องแชมป์ยุโรปให้ได้การที่พวกเขาเนี่ยไปดึงตัวคริสเตียโนโรนัลโดครับมันชัดเจนมากว่าพวกเขาต้องการที่จะคว้าแชมป์ยุโรป โดทำให้ยูเว่ดูดีมากขึ้น และก็ดูน่ากลัวมากขึ้นนะครับแม้ว่าอายุจะสามสิบห้าปีไปแล้วแต่โรนัลโดยังมีความฟิตอยู่ครับแล้วก็ยังมีความอันตรายอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว การดึงตัวไทส์เดลิกครับเข้ามาก็ เป็นการตอกย้ำนะครับว่าต้องการที่จะสร้างหลังบ้านให้มันแข็งแกร่ง มากขึ้นกว่าเดิมครับแต่สิ่งที่ยูเว่เนี่ยขาดหายไปครับก็คือจอมทัพ ตัวแบบ ปังปังเป้งเปรี้ยงนะฮะยังขาดในจุดนี้อยู่นะครับ และก็แน่นอนครับถ้าหากยูเวนตุส อยากจะประสบความสำเร็จในฟุตบอลยุโรป ที่ไม่ได้มานานมากนะครับ ตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าหกนู่นน่ะ มันก็ต้องเป็นนักเตะแบบนี้อย่าง เค ดี บี ครับเควิน เดอบรอยน์ครับ แล้ว เค ดี บี กับยูเว่มีความกระหายในการคว้าแชมป์ยุโรปเหมือนกันดังนั้นอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่คลิกก็เป็นได้ครับเพียงแต่ว่ายูเว่ก็ต้องไประดมทุนนะครับในการที่จะดึงตัวทาง เควิน เดอบรอยน์มาร่วมทีมครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์เนี่ย ก็ได้เป็นตัวเลขที่มันสูงมากๆเลยนะฮะสำหรับทางยูเวนตุสเพราะว่าขนาดบล็อกบาร์เนี่ยว่ากันว่าพวกเขาก็ไม่มีเงินนะครับในการที่จะไปซื้อตัวละเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งของยูเว่และทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นรองทาง เรอัลมาดริดครับ เช่นเดียวกับทีมนี้ฮะยูเว่บาร์ซ่าเป็นรองแน่เรื่องของการเงินคือเปเชครับยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิง หมายมั่นปั้นมือมาโดยตลอดครับว่าพวกเขาจะต้องเป็นแชมป์ยุโรปให้ได้เป็นทีมที่ดีที่สุดของโลกให้ได้ครับ คุณคงได้เห็นแล้วนะครับการจ่ายเงินของเปเชในช่วง สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยก็คือการซื้อเนย์มาร์การซื้อเอ็มบัปเป้ การอยากจะได้ตัวดีๆเข้ามาร่วมทีม นะครับหากองกลางตัวรับก็ไปดึงตัวอิดิซ่ากานาเกมมาจากเอเวอร์ตัน และก็แน่นอนครับโปรเจกต์ของพวกเขายังคงเหมือนเดิมครับคือการเป็นแชมป์ยุโรปครับหลายๆปีที่ผ่านมาเข้ารอบเข้ามาเนี่ยแต่ไปไม่ถึงดวงดาวเพราะขาดประสบการณ์ ปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยกลายเป็นเพียงแค่พระรองเท่านั้นครับแม้ว่าในแต่ละปีก่อนแข่งในทั่วยุโรปเนี่ยโอ้โหเป็นเต็งแบบระดับต้นๆเลยใกล้เคียงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่ไม่เคยได้แชมป์เลยครับ ดังนั้นนะฮะถ้าอยากจะเป็นแชมป์ยุโรปนะฮะต้องไปดึงตัวเกรดพรีเมียมเข้ามาอีกสักคนสองคนครับคุณมีเนย์มาร์และคุณมีเอ็มบัปเป้อันนี้กรณีที่ว่ายังไม่ได้ย้ายนะในปีหน้านะคุณมีอังเคลดีมาเรียนะฮะคุณมีมาโกเวลาติและคุณเสริมด้วยเควินเดอบรอยน์บอกเลยนะครับว่าโอ้โหบ้านแตกครับอันตรายแน่นอน แล้วเปเชมีเงินที่จะเปย์เรื่องของค่าเหนื่อยให้กับ เค ดี บี ด้วยฮะเพียงแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เปเชเป็นรองก็คือเรื่องของความท้าทายในลีก เควิน เดอบรอยน์อาจจะมองว่าโอ้โห เจออะไรอะรอดิยองแรงส์น้องอย่างเงี้ยเหรอไม่สนุกเท่ากับเจอพวกเนี้ยฮะ เวสต์แฮม นิวคาสเซิลเอเวอร์ตันโอ้โหนี่คือแบบเป็นพวกเตะแข้งเตะตัดขาได้แบบทุกเมื่อเออมันมีความท้าทายเพราะว่าลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันดีที่สุดของโลกอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่เรา นำมาวิเคราะห์กันอ่ะอีกทีมหนึ่งลืมไปเลยก็คือบาเยิร์นครับ บาเยิร์นนี่ก็เป็นขาใหญ่อยู่แล้วของ ลีกยุโรปครับ แต่หลังๆมาเนี่ยเริ่มที่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะ ไปไม่ถึงดวงดาว เข้ารอบลึกๆได้ครับแต่สุดท้ายแล้วแพ้แบบรอบตัดเชือกเนี่ยบ่อยมาก และก็แน่นอนครับ ความเป็นบาเยิร์นเนี่ยพวกเขาต้องการความยิ่งใหญ่ในประเทศตัวเองอยู่แล้วและต้องการที่จะเป็นแชมป์ยุโรปครับ บาเยิร์นต้องการความผูกขาดในลีกครับ ก็ต้องการเสริมทัพตลอดฮะแล้วก็แน่นอนครับอยากจะเป็นแชมป์ยุโรปอีกครั้งหนึ่งก็ต้องซื้อนักเตะระดับนี้ แต่ที่น่าสนใจก็คือถ้าหากว่า บาเยิร์นไปดึงตัวเควิน เดอบรอยน์แล้วเลรอยซาเน่ล่ะ โอ้โหคุณล็อกเป้ามานานมากเลยเนี่ยแล้วคุณอยากจะได้ตัวเขาเนี่ย และการที่คุณจะดึงตัวซาเน่กับเควิน เดอบรอยน์มาพร้อมกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับแมนซิตี้ไม่ยอมแน่นอน นะฮะแล้วจะใช้เงินเยอะด้วยยกเว้นว่าคุณไม่เอาซาเน่ละคุณมาดึงตัว เค ดี บี ดีกว่าอันนี้ต้องรอกันนะครับรอรุ้นสถานการณ์กันแต่ว่าเมื่อมาวิเคราะห์กันแล้ว ห้าทีมนี้นะครับที่มีโอกาสจะได้ตัว เค ดี บี เนี่ยดูแล้วนะครับ เรอัลมาดริด มีลุ้นที่สุด นะฮะมีลุ้นมากๆรองลงมานะครับเปแอสเชบาเยิร์นกลุ่มพวกนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะครับก็ส่งคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับวิลเลียนครับคุยเรื่องของวิลเลียนกันบ้างวิลเลียนตกเป็นข่าวกับสเปอร์หนักๆเลยแล้วก็มีอาร์เซนอลด้วยนะครับที่อยู่ในตัวแคนดิเดตสำคัญครับสเปอร์นี่ตกเป็นข่าวกับทาง โชเซ่มูรินโญ่ครับสำหรับวิลเลียนเพราะสองคนนี้ มีความสัมพันธ์อันดีแน่นแฟ้นมาก นะฮะ และวิลเลียนบอกว่าเขาได้ติดต่อกับมูรินโญ่แทบทุกวัน นะครับโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะ เช่นกันครับอาร์เซนอลก็อยากจะได้ตัววิลเลียนเพราะอาร์เซนอลไม่มีงบประมาณในการเสริมทัพ ถ้าอยากจะได้ตัว ก็ต้องเป็นเซ็นฟรี เป็นการ swap deal การสลับขั้วย้ายทีมกันนะฮะ ทีมไหนล่ะที่จะเหมาะสมเอาตรงๆนะฮะเหมาะสมทั้งสองทีมเลย วิลเลียนนะครับบอกเลยครับว่าของฟรีชั้นดีครับฝีเท้าดีความสามารถมากมีประสบการณ์โชคโชนครับผ่านมาแล้วสี่สโมสรใหญ่ครับเล่นในลีก พรีเมียร์ลีกเนี่ยมาแล้ว เจ็ดแปด ปีคว้าแชมป์มาอย่างมากมายติดทีมชาติบราซิลก็โอ้โหเลยเจ็ดสิบกว่านัดไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นตัวหลักของบราซิลในชุดนี้ด้วย เป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายก็ดีฝั่งขวาก็เยี่ยม ตัวรุกก็แม่นนะครับ แอสซิสต์ก็ดียิงประตูก็ได้ฟรีคิกก็โอ้โหสุดๆครับ คือมันเป็นสิ่งที่สเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยต้องการด้วยนะครับคือถ้าหากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เล่นงานทั้งไก่เดือยทองและก็ปืนใหญ่เนี่ยเรื่องของสภาพการเงินที่ไม่คล่องตัวเนี่ย การเซ็นฟรีนักเตะแบบนี้สมควรจะต้องทำครับ และมันจะเสริมสร้างความอันตรายให้กับทั้งสองทีมได้ อย่างแน่นอนครับอ่ะคุณลองคิดดูนะฮะภาพตามนะภาพมาเลย อาร์เซนอล ถ้าคุณไม่ได้ขายโอบาเมยองบอกเลยนะครับว่าโอ้โหแม่เจ้า เป็นตัวรุกในฝันเลยครับโอบาเมยองเล่นด้านซ้ายข้างขวาเป็นวิลเลียนตรงกลางเป็นโอซิลข้างหน้าเป็นลากาเซต สลับสับเปลี่ยนกับโอบาบ้างนะครับวิลเลียนอยู่ด้านซ้ายบ้างด้านขวาเป็นเปเป้ตรงกลางเป็นโอซิล นะครับโอบาถูกขายไปไม่เป็นไรครับวิลเลียนด้านซ้ายด้านขวาเปเป้ตรงกลางโอซิลข้างหน้าเป็นลากาเซตสลับสับเปลี่ยนกับเอ็นเคเชียนะครับวิลเลียนพักมาติเนลลี่นะครับเป็นตัวเสริมทดแทน หรือจะเป็นการกดดันเปเป้ก็ยังได้ฮะ เปเป้เนี่ยยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้คุ้มค่าตัว ก็ไม่ต้องไปเล่น drop ไปเลยวิลเลียนมาอยู่ด้านขวาด้านซ้ายเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ตรงกลางเป็นโอซิลครับข้างหน้าเป็นลากาเซตหรือถ้าไม่ขายโอบาก็ยัดไปตรงกองหน้าตัวเป้านี่แหละ รวมถึงนะครับวิลเลียนยังสามารถที่จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นคุณครูให้กับพวกบรรดาตัวรุกริมเส้นไม่ว่าจะเป็นพวกมาติเนลลี่ครับบูกาโยซาก้าลิสนิลเซนคือมันเป็นไปได้หมดเลยนะครับแล้วได้มาฟรีต่างหาก ขอแค่ว่าคุณเนี่ย จ่ายเงินค่าเหนื่อยที่เขาเรียกร้องเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นปอนด์จะได้ไหม สัญญาสามปีจะได้ไหมถ้าไม่อยากจะยื่นสามปีอ่ายื่นสองปีก่อนแต่มี option เสริมนะเดี๋ยวขอดูผลงานในปีที่สองเนี่ยคุณจะโอเคหรือเปล่าถ้าคุณเล่นดีคุณต่อไปเลยปีที่สาม แต่มันเป็นสิ่งที่ อาร์เซนอลอาจจะต้องทำอ่ะ เมื่อมองจากงบการเสริมทัพที่ไม่มีเลย นะครับสเปอร์เช่นกันครับสเปอร์นี่ไม่ใช่ว่าจะโอ้โห จะไปทุ่มคว้าตัวแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้านปอนด์นะฮะคือสเปอร์นี่เป็นทีมที่คิดรอบคอบแน่ๆในการเสริมทัพครับ แล้วจะได้มาฟรีล่ะโอ้สเปอร์นี่บอกเลยนะครับว่าได้ประโยชน์จากวิลเลียนเต็มๆครับ คุณลองคิดดูนะครับ แฮร์รี่เคนยังไม่ได้ย้ายนะแฮร์รี่เคนปักหลักเป็นกองหน้าตัวเป้า playmaker เป็นเดเล่อาลีครับหรือจะสลับเป็น โจดี้โลเซลโซก็เป็นได้ฮะ ด้านซ้าย วิลเลียน ด้านขวาลูคัสมูราหรือไม่ใช้มูราครับขยับไป วิลเลียนมายืนด้านขวาด้านซ้ายเป็นซนฮึงมิน เห็นไหม แล้วมีสเวนเบิร์กไว เป็นตัวเสริม มูราเป็น option เสริม คือ เป็นอะไรที่บอกเลยนะครับว่าสเปอร์น่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลยครับ หรือถ้าแฮร์รี่เคนไม่อยู่ในสนามขยับเอาซนฮึงมินเป็นกองหน้าตัวเป้าครับ ด้านซ้ายเป็นสตีเฟนเบิร์กไวตรงกลางเดเล่อาลีด้านขวาเป็นวิลเลียนโอ้โหบอกเลยฮะสเปอร์นี่ อันตรายคูณสองเลยทีเดียวครับแล้วคุณไม่ต้องเสียสตังค์ในการซื้อตัวด้วยฮะ ได้ตัวที่พร้อมใช้งานซื้อมาแล้วใช้งานได้เลยเหมือนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสักถ้วยหนึ่งอ่ะคุณแค่ ต้มน้ำร้อนเทใส่แล้วคุณกินได้ทันทีครับไม่ต้องไปเสียเวลาในการปรับตัวไม่ต้องไปเสียเวลาในการสร้าง นะเป็นสิ่งที่สเปอร์กับอาร์เซนอลน่าจะต้องทำ แต่ก็ไม่รู้ว่าแฟนสเปอร์กับอาร์เซนอลเห็นด้วยหรือเปล่านะฮะอันนี้ต้องมารอดูกันนะครับ อ่ะปิดท้ายกับข่าวนี้ครับข่าวของโจเซ่มูรินโญ่นะครับได้ล็อกเป้าอีวานวราคิติชครับข่าวสเปอร์กับมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียเนี่ยมีมูลนะฮะคือราคิติชเนี่ยแทบจะไม่มีความหมายใดๆเลยกับทางบาร์เซโลนาครับจะโดนเขี่ยทิ้งอยู่ร่อมร่อแล้วเนี่ยเพราะว่าสโมสรเนี่ยไปดึงตัวเฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับกลายมาเป็นยึดตัวจริงแทนราคิติชไปเลยฮะ แล้วราคิติชครับชัดเจนครับต้องการจะย้ายทีม และในขณะเดียวกันครับมูรินโญ่ดันชื่นชอบในฝีเท้าและความสามารถของราคิติชด้วย เคยชื่นชมโอ้โหออกปากชมแบบออกหน้าออกตาหลายครั้งมากแล้วราคิติชนี่ก็ปลื้มเหมือนกันกับคำชมนี้ครับ แล้วแน่นอนครับราคิติชก็เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ในแผงมิดฟิลด์ครับเล่นได้ดีทั้งเกมรุกและก็เกมรับ โดยเฉพาะฝั่งขวานะครับเขาทำได้ดีมากๆนะครับในช่วงที่เขาพีคเนี่ย แล้วก็ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งครับคือสเปอร์หมายมั่นปั้นมือว่าจะขายตองกีเอโดเบเล่ ดาวเตะที่ทางโปเชติโน่เนี่ยไปซื้อมาแต่มูรินโญ่ไม่ชอบ และเอโดเบเล่ครับมีปัญหา กับมูรินโญ่นะครับเหมือนกับว่าไม่กินแหนงแคลงใจกันคือไม่ไม่ถูกใจกันอะ ต่อให้ว่าคุณเก่งแต่กูไม่ชอบอะมีอะไรหรือเปล่า นี่คือมุมมองสำหรับมูรินโญ่นะเมื่อเลยตกเป็นข่าวว่าเอโดเบเล่ อาจจะถูกขายทิ้งไป แล้วบาร์ซ่าก็ต้องการจะได้ด้วยนะครับ มันเลยทำให้เกิดการ swap deal กันหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูกันแต่บอกเลยนะครับว่ามูรินโญ่ต้องการจะได้ราคิติชครับ เขาชอบเลย ดาวเตะที่มีประสบการณ์ฝีเท้าดีแล้วก็เคยชมกันมาแล้วต่างฝ่ายต่างชื่นชอบซึ่งกันและกันครับ บอกเลยนะครับว่าสเปอร์ได้ลุ้นฮะได้ลุ้นในตัวราคิติชครับถ้าเดินหน้าเจรจาอย่างจริงจังครับ และทางฝั่งของบาร์ซ่าก็ไม่อิดออดด้วยครับคือเอาที่ พร้อมปล่อยอยู่แล้วเพราะว่าก็ไม่ได้ต้องการที่จะรั้งตัวเอาไว้ จะได้ลดภาระเรื่องของค่าเหนื่อยไปในตัวด้วยเช่นกันครับ อันนี้ต้องรอลุ้นกันเลยแต่ผมมองว่านะครับราคิติชจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับสเปอร์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าสไตล์การทำทีมของมูรินโญ่อย่างชัดเจนประสบการณ์สูงเล่นได้เนียน นะครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำครับอันนี้รอดูกันว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่รับฟังกันแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับเป็นทางเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดขณะนี้ใครก็ตามที่รักความสนุกชอบความตื่นเต้นอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมเชื่อว่าตอบโจทย์คุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอนครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ